สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพระแสงคอมเพล็กซ์นะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 25 มกรานะคะสวัสดีค่ะพี่ชื่อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ชื่อดำครับผม
ค่ะมาจากใครโขนไหนคะ
มาลูกบ้านมาเยอะนากาชาชาวว่างครับผม
ลูกบ้านนากระชะนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
หลังซาเป็ดจะขาดหรือหนองโดครับ
โคลังซัดเพชรขาดหรือว่าน้องโดนะคะน้องโดอายุกี่ปีละคะ
6-7 ปีได้ครับ
6-7 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
ซื้อต่อมาอีกทีครับผม
ไม่ทราบทายาทที่ไหนชัดนะชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ครับ หัวไหมครับผม
ไม่แก่กล้องไม่ปอดาดพร้อมแจ้งเกิดที่พระแซงนะคะเนื้อว่างล่าสุดวางนองมากี่นาที
ครับผม หยิบ ไม่ถึง30ครับหยิบ20 ว่า
20 กว่านาทีนะวิชาทางเชิญต้องเข้าประเภทไหนคะ
ครับผม เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆสไตล์คลาสสิกวัวทุกคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหม
ก็กินดีครับผม
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะรอบนี้
ครับ ก็เกือบร้อยครับ
เกือบจะเต็มร้อยแล้ววันชนก็พร้อมหิวพร้อมแทงพร้อมปะทะเต็มร้อยนะคะ
ครับผม
ทุกคูรอบนี้น้องนิสัยเป็นยังไงบ้างคะน้องโด
ก็ดุดัน ไม่ก้าวเขได้เลยครับ
ดูดันไม่เข้าแขได้ไม่สนใครไม่สนชนเพตัวนี้นะ
มันครับผม
ค่ะให้ฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
กาคอย แถวบ้านมาช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์นะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้บนหน้าจอคือโคลังซัดเพชรขาหรือว่าน้องโดนะคะทำการชนกับโคโนดงามใจเด็ดเพชรพยักถางล่วงหรือว่าบังฟัดทำการชนเป็นคู่ที่3ในรายการชิงเงินรางวัลกันที่320,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีไม่ใช่ผาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม